ไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม้มุ่งมาหลอกแต่พี่บ้านนอก
ทำอะไรกันอะ พราวไปช่วยพี่ทำกับข้าวในครัว พ่อใกล้จะกลับมาแล้ว
ได้จ้ะพี่เดือน
ไม่บอกก็รู้ว่าเธอ ไม่มีฉันเหลืออีกแล้วในใจ เจ็บมันเป็นอย่างไร เข้าใจลึกซึ้งก็วันนี้ อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรั้งเธอไว้แล้วทำทุกอย่างที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม
อืม เสียงเพราะจัง
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน เมื่อคนนั้นเข้ามาทำให้ใจเธอหวั่นไหว รักเขาช่างง่ายได้
เวลาฉันมีเรื่องทุกข์ใจ ฉันอยากให้พี่มานั่งข้างๆ ฟังฉันพูด
จะ
เราให้กำลังใจกัน
ภา พเธอ จากความทรงจำที่ฝัง
ตอนนี้พี่อยู่ไหนทำอะไรนะพี่กรณ์
อยากหยุดเวล
พี่จะคิดถึงฉันบ้างไหม
ไม่อยากให้เธอต้องเจอเขา
พี่จอม เลิกยุ่งกับน้องพาวเสียทีเถอะเดือนขอ
ยุ่งอะไร พี่ก็แค่เอ็นดูเหมือนน้องเหมือนนุ่งทำไมอ่ะ พี่จะแหย่เล่นบ้างไม่ได้หรือไงฮะคิดมากไปเปล่า
แต่ที่เดือนเห็นมันไม่ใช่
พี่ก็แค่เข้าไปคุยด้วยเฉยๆคิดเป็นอะไร
พี่จอมทำอะไรย่อมรู้ดีอยู่แก่ใจ
หยุดเลยนะ พี่ไม่ชอบนะที่เห็นใครมาจับผิดพี่แบบเนี้ย
เดือนไม่ได้จับผิด แต่เดือนเห็น
เห็นอะไร เห็นอะไร ถามว่าเห็นอะไร ทำไมชอบทำให้อารมณ์เสียจังวะ เล่นตัวนักนะ คิดว่าจะลอดเงื้อมือฉันไปได้งั้นเหรอ คนอย่างไอ้จอมพล มันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกเว้ย คิดจะเอาพ่อมาขู่ กำนันแสงมันจะคุ้มกะลาหัวไปได้สักกี่น้ำวะ
เป็นอะไรจอม เอาแต่ดื่มเอาดื่มเอาแบบเนี้ย นี่มันเหล้านะเว้ยไม่ใช่น้ำเปล่า
ไม่ได้เป็นไรหรอกป๊า มานั่งกงด้วยกันดีกว่า นี่ป๊า ป๊าว่า ผมจะรวบหัวรวบหางน้องพาวเลยดีไหม
ป้ารู้นะ ว่าลือรักใครชอบใคร แต่ตอนนี้ มันเลยเถิดไปถึงไหนแล้ว
ผมก็อยากใจเย็นๆนะป๊าแต่ตอนนี้ไม่มีไอ้นิพนธ์มาเป็นก้างขวางคออีก ผมเย็นไม่ไหวแล้ว
หรือก็ใหญ่วู่วามไปหน่อยเลย หรือก็รู้นี่ ว่าป้ายังมีธุรกิจร่วมกับกำนันแสงอยู่ ถ้าลือหักห้ามใจไม่ได้แบบนี้ เดี๋ยวป้ากับกำนันแสง จะมองหน้ากันไม่ติดนะ เชื่อป้า ผู้หญิงมันก็เหมือนกันหมดทุกคนแหละ หรือไปหาผู้หญิงสวยๆมาแทนหนูพราวก็ได้
นี่ป้า มันไม่มีใครเหมือนใครหรือแทนใครได้นะ ผมอุตส่าห์ยอมแต่งงานเพื่อป้ากับกำนันแหละ ผมจะทำตามใจตัวเองไม่ได้เลยเหรอ
นี่ หรือลองคิดดูนะ เงินเนี่ย สำคัญกว่าทุกอย่าง ถ้าลือรวย จะหาผู้หญิงระดับนางงามที่สวยกว่าหนูพราวเป็นร้อยเท่าก็ได้ อย่าให้เรื่องนี้มาทำให้ธุรกิจเราเสียหายสิ
สนใจเลขไหนอ่ะเลือกดูก่อนได้เลยนะจ๊ะ
ไม่มีเลขที่อยากได้เลยอ่ะ
งั้นไปซื้อหวยท้ายตลาดกันดีกว่า มีเลขเยอะ จะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ ไปไหมไปไป
เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะพี่ พี่จ๋าลองดูใหม่ก่อนสิจ๊ะ พี่
ขายไม่ได้เลยเหรอ
ใช่จากกำนัน ชาวบ้านนะแห่ไปซื้อหวยเถื่อนกันหมด ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ลอตเตอรี่ของเราคงขายไม่ได้แน่ๆเลยจ้ะ
อากำนันครับ น้องเดือนล่ะครับ
อยู่หลังบ้าน
ลอตเตอรี่ขายดีไหมครับ
ก็จะดีกว่านี้ ถ้าไม่มีคนเอาหวยเถื่อนมาปล่อย
ใครกันนะครับ ที่มันกล้ามาล้วงคองูเห่าถึงถิ่นกำนัน
ใช่ มันกล้ามาก แล้วมันจะรู้ว่า ถ้าหักหลังกำนันแสง เราจะเป็นยังไง
อากาศดีไหมครับ
นี่ค่ะ นี่ดูตรงนั้นนี่
สองคนก็ลงไปเก็บปลาดุกปลาช่อน
นั่นนั่นนั่น ดอกบัว
คุณเพียงครับหันมาทางนี้หน่อย
พาด ถ่ายแบบนี้รูปจะออกมาสวยได้ไงคะ
สำหรับผม คุณเพียงสวยเสมอแหละครับ เดี๋ยวนะ
น่าจะได้เวลากลับกันแล้วนะคะ พาด เวลาจะออกรถคลัตช์ต้องเหยียบให้สุด แล้วค่อยๆเหยียบคันเร่งค่ะ ถ้าคุณปล่อยคลัตช์ไวไป รถก็จะกระตุก แล้วก็ดับแบบเมื่อกี้ แล้วทีนี้ เวลาคุณจะเปลี่ยนเกียร์ก็เหมือนกัน คลัตช์ต้องเหยียบให้สุด แล้วค่อยๆเข้าเกียร์ค่ะ
จ้าพี่ ค่อยๆขึ้นนะ ระวังนะเว้ย เรียบร้อย ค่อยๆปีนนะจ๊ะพี่ตี ดูทรงแล้วพี่คงไม่เก่งเหมือนฉันนะ
หวังว่าวันนี้ฝนคงไม่ตกแบบเมื่อวานนะเว้ย
ดีเหมือนกัน งั้นเราจะได้เสร็จสักที
เออวันนี้เงินออกด้วยนี่หว่า เออเดี๋ยวขากลับแวะตลาดซื้ออะไรให้ป้าพรทำให้กินดีกว่า ฉันเลยอยากกินส้มตำลาบก้อยแซ่บๆอุ้ยพูดแล้วเปรี้ยวปาก
พี่ตี
อ้อยแห้งเฉา เพราะเจ้าไม่อยู่พี่